สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้นำพระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูและได้ศึกษาอีกองค์หนึ่ง พระผงสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระเนื้อดินเผา ผสมเกสรดอกไม้นะครับและแร่ต่างๆมีอายุในการจัดสร้าง ด้วยกันหลายร้อยปีนะครับเป็นพระกุ ที่ค้นพบใน พระวัดศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระผงสุพรรณมีด้วยกัน สามพิมพ์นะครับ ที่ขุดพบเจอ จะมี หน้าแก่นะครับหน้ากลาง และก็หน้าหนุ่มนะครับ องค์นี้ที่ผมนำมาให้เพื่อนได้ดูนะครับ จะเป็นหน้าแก่ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ พระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าเพื่อนๆไปพบเจอที่ไหนนะครับก็จะ สามารถแยกแยะได้ ในเบื้องต้นนะครับ ว่าพระองค์ไหนทันยุคและไม่ทันยุคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผา ผสมเกสรดอกไม้นะครับ แล้วก็แร่ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆสังเกตเลยนะครับ ว่า พระ พิมพ์หน้าแก่จะมีพุทธลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆวันนี้ที่ผมนำมาเป็นองค์พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆสังเกตได้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ พระผงสุพรรณจะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ แล้วจะมีตัดบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับบางองค์จะตัดเป็นห้าเหลี่ยมก็มีนะครับ แต่องค์นี้ที่ผม ได้มานะครับ เป็นตัดบนนะครับตัดบนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับหน้าแก่ที่เจอเจอนะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ว่าพิมพ์หน้าแก่จะดูอย่างไร ที่ครูบาอาจารย์นะครับ บอกมานะครับพิมพ์หน้าแก่จะมีจุดสังเกตคือบริเวณมือนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับมือนิ้วมือตรงนี้จะงอนขึ้นมานะครับงอนขึ้นมาแล้วก็จะมี ช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับปลายนิ้วมือตรงนี้นะครับจะไม่มายันกับ ท่อนแขนตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้สังเกตตรงนี้นะครับที่ก็เรียกว่าหน้าแก่นะครับ ก็จุดสังเกต แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกต พิมพ์นะครับเพื่อนๆพิมพ์หน้าแก่นะครับ องค์นี้นะครับ จะมีความสูง วัดได้นะครับประมาณนะครับ สามจุดห้า เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ความกว้างจากฐานนะครับ ฐานตรงนี้นะครับฐานข้างล่างนี้มาตรงนี้นะครับ ประมาณ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม เซนนะครับเพื่อนๆ องค์นี้จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่พิมพ์ไม่ความกว้างหรือความโตของพิมพ์นะครับจะมีการคาดเคลื่อนกันไปบ้างนะครับขึ้นอยู่กับการตัดนะครับตัดขอบระหว่างนี้นะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นหลักเกณฑ์ไม่ได้นะครับ ขนาดจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับแต่จุดสำคัญให้ดูเนื้อนะครับเพื่อนๆเมื่อเราดูพิมพ์แล้วว่าเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับเพื่อนๆก็ให้ดูเนื้ออันนี้สำคัญนะครับเนื้อพระองค์นี้ที่ผมนำมานะครับ เป็นเนื้อ ดินเผานะครับสีแดงนะครับแดงเข้มแต่ทางผมเขาจะเรียกกันว่า แดงมะขามเปียกนะครับเพื่อนๆจะออกสีโซนนั้นนะครับ ซึ่งพระผงสุพรรณนะครับจะมีด้วยกันหลายสีนะครับเพื่อนๆแต่ละสี จะ มีความเข้มความ อ่อนแตกต่างกันไปนะครับ สีหลักๆก็จะมีนะครับก็สีแดงนะครับ สีดำนะครับสีดำๆก็มีนะครับหรือจะออกสี ขาวๆนะครับหรือที่เรียกว่าดอกพิกุลประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆและก็พิกุลอมเหลืองประมาณนั้นก็มีนะครับแต่ ให้ดูที่เนื้อพระเป็นหลักนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบใกล้ๆนะครับ ผมจะขยายให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับเพื่อนๆ องค์นี้นะครับ พอดีเคลือบเคลือบอยู่ในพลาสติกนะครับ ผมไม่แกะออกมานะครับ เคลือบไว้นานแล้วนะครับก็คือเอามาถ่ายแบบนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับผิวจริงนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังดูได้นะครับว่าเนื้อหาและความเป็นธรรมชาติก็ยังมองเห็นได้นะครับแต่อาจจะมีสีแสงนะครับแสงไฟสะท้อนกรอบพลาสติกนะครับ ก็มี บ้างเป็นบางจุดนะครับอาจจะ ทำให้เบอร์เบอร์ไปนะครับ แต่ให้เราสังเกตเนื้อเป็นหลักนะครับเพื่อนๆให้เรามองไปลึกๆนะครับของเนื้อเห็นไหมครับ นี่บริเวณนะครับบริเวณ เศียรพระนะครับด้านบนของเศียรพระเห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วจะมีฟิล์มนะครับพระเก่าพระกุผมจะเรียกว่าฟิล์มนะครับผิวด้านบนนะครับจะมี มี ขาวนะครับมีฟิล์มขาวๆคือผิวจะมีผิวขาวๆนะครับสะท้อนแสงนะครับถ้าเรามองแล้วนะครับ จะมีเป็นฟิล์ม ปกคลุมนะครับทั้งองค์พระนะครับ จะดูง่ายนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับผิวด้านบน พระกุจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ผิวขององค์พระจะมีฟิล์มนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ปกคลุมทั่วองค์พระนะครับจะไม่เป็นผิวดินดิบๆนะครับผิวดินดิบๆก็คือพระจะออกพระใหม่ๆนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับเป็นพระดินเผาหรือพระที่สร้างใหม่ๆนะ พระพวก ที่สร้างใหม่ๆนะครับเขาจะไม่มีฟิล์มหรือ เป็นสีขาวๆเคลือบนะครับให้ให้เพื่อนเพื่อนๆลองมองดูนะครับ อันนี้สำคัญนะครับผิวขององค์พระ เดี๋ยวเลื่อนดูเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ บริเวณซอกคอนะครับซอกคอตรงนี้นะครับจะมีคราบนะครับคราบดิน ลาดิน หรือ นวลดินนะครับนวลดิน จับปกคลุมนะครับส่วนที่ลึกๆนะครับจะดูได้ง่ายนะครับและส่วนบนๆนี่บริเวณหน้าอกนะครับ ส่วนที่นูนนะครับ จะ มีฟ้ามีฟิล์มปกคลุมนะครับเพราะว่าโดนสัมผัสนะครับโดนสัมผัสมานะครับพวกคราบพวก ฝุ่นที่จับนะครับ หรือนวลดินต่างๆนะครับ จะหลุดล่อนไปนะครับจะให้เห็นผิวเห็นไหมครับเพื่อนๆ ผิวของหน้าอก องค์พระ จะมีคราบนะครับมีเป็น เหมือนกับพวกว่านคราบน้ำว่านอะไรจับตามองค์พระเป็นจุดๆนะครับออกแดงๆดำๆตรงนี้สำคัญนะครับและจะมีความฉ่ำเห็นไหมครับ ความฉ่ำของเนื้อพระ จะมีความฉ่ำของเนื้อพระนะครับเพื่อนๆจะไม่แห้งกระด้างนะครับผิวเห็นไหมครับ พระกุ จะเป็นแบบนี้นะครับพระที่ทันยุค ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเห็นไหมครับบริเวณและผิวจะมีเหี่ยวย่นนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณ แขนนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนลำตัวนะครับ ลำตัวขององค์พระเห็นไหมครับจะมีการ เหี่ยวย่น นะครับหรือยุบย่นนะครับจะมีความฉ่ำ จะไม่แห้งกระด้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ และจะมีคราบ พวกลาดิน หรือนวลดินนะครับจับเห็นไหมครับ คราบของว่านนะครับน้ำว่านหรือ บางคนเรียกว่าน้ำลัก นะครับก็ว่ากันไปนะครับ แต่เห็นไหมครับก็ต้องมีของพวกนี้ให้เห็นเห็นไหมครับการยุบการย่นเป็นธรรมชาติบริเวณขานะครับขาขององค์พระ ผมจะเลื่อนให้ดูนะครับให้เพื่อนๆดูเนื้อพระนะครับดูเนื้อพระเป็นหลักเห็นไหมครับจะมีความฉ่ำของเนื้อพระให้เห็นนะครับ ไม่แห้งกระด้างจะมีรอยยุบรอยย่น พระองค์นี้สมบูรณ์นะครับ มีความสมบูรณ์ผ่านการใช้น้อยนะครับ คือใช้ก็เก็บรักษาอย่างดีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูบริเวณแขนนะครับ ส่วนที่ลึกๆนะครับของซอกแขนนะครับ ส่วนที่ลึกๆของซอกแขนเห็นไหมครับจะมีคราบ ลาดินนะครับ หรือ นวลดินนะครับ จับปกคลุม แล้วก็มีการยุบการย่นเหี่ยวตัวตามกาลเวลานะครับ บริเวณลำแขนเห็นไหมครับจะมีเนื้อยุบเนื้อย่นเป็นธรรมชาตินะครับ ยุบตามกาลเวลานะครับเนื้อ ถ้าใช้กล้องส่องนะครับเพื่อนๆจะเห็น ผิวนะครับเป็นปุ่มๆนะครับเหมือนกับมีมวลสารมวลแร่นะครับ ดันเนื้อขึ้นมานะครับจะเป็นตุ่มๆๆๆนะครับจะไม่เรียบ ไม่เรียบเรียบนะครับ จะเนื้อจะเป็นตุ่มๆนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ บริเวณหน้าอกขององค์พระ จะนูนขึ้นมานะครับและจะมีความเป็นธรรมชาติจะมีฟิล์มขาวๆบางๆคุมทั่วองค์เลยนะครับ ถ้าเราส่องดูนะครับจะมีฟิล์มคุมอยู่และก็จะมีพวกคราบนะครับคราบนวลดิน หรือลาดินพวกนี้จับปกคลุมนะครับปะปลายนะครับ ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆจับบางๆแต่ดูได้นะครับจะมีคราบพวกนี้ปกคลุมนะครับออกเป็นลาลาดำๆนะครับให้สังเกตนะครับความเป็นธรรมชาติ หน้าตาขององค์พระนะครับความเป็นธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาก็ พอสวยงามนะครับไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับองค์นี้แต่ก็ดูได้นะครับ จะมีกระจังเห็นไหมครับ กระจังบริเวณนี้นะครับกระจังด้านหน้าตรงนี้นะครับ ให้เห็นนะครับ แล้วจะมี ตรงนี้นะครับสูงสูงเห็นไหมครับเกตตรงนี้ จะเป็นสองชั้นนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับจะปรากฏให้เห็น ให้เพื่อนๆมองนะครับ และบริเวณด้านนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นนิ้วมือนะครับรอยจับนะครับ ตอนทำพระนะครับครูบาอาจารย์ นะครับรอยนิ้วมือครูบาอาจารย์จับนะครับก็จะมีร่องรอยการ ยุบการย่นของนิ้วมือนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะตะแคงนะครับตะแคง องค์พระให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ให้ดู บริเวณหน้าอกนะครับเพื่อนๆ ความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระ เห็นหน้าอกไหมครับหน้าอกสูงนูนนะครับ พอดีองค์นี้นะครับเคลือบพลาสติกนะครับ จะมี แสงสะท้อนนะครับแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ให้เพื่อนๆมองนะครับมองมองไปที่องค์พระเห็นไหมครับ หน้าอกองค์พระ จะคล้ายๆกับหัวช้างนะครับ สูงนูนเลยนะครับองค์นี้เห็นไหมครับ พระผงสุพรรณอกต้องนูนนะครับนูนแบบนี้นะครับคล้ายๆหัวช้างให้เพื่อนสังเกตให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วจะมีจุดนะครับ จุดสามจุดตรงนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูหน้าอกแล้วเห็นเห็นไหมครับจุดสามจุดต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมครับเป็นธรรมชาตินะครับหนึ่ง สอง สามจะปรากฏแบบนี้นะครับ พระนะครับ ที่มีความเป็นธรรมชาติต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปเจอคมๆชัดๆนะครับก็พิจารณาเอาเองนะครับ แล้วแต่บุคคลจะมองนะครับ แต่พระที่เป็นธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะตะแคงให้ดูนะครับเห็นไหมครับดูมิติขององค์พระ การยุบการย่น การเหี่ยวตัวตามกาลเวลาเห็นไหมครับ จะบ่งบอกความฉ่ำนะครับจะมี ความฉ่ำสดใสนะครับในตัวเห็นไหมครับ แล้วจะมีฟิล์มบางๆเคลือบนะครับเคลือบอยู่อีกทีนึงนะครับแล้วก็จะมีคราบกุ ทับอีกทีนึงนะครับอันนี้ คือลักษณะของพระทันยุคนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับบริเวณหน้าอกนูนนะครับนูนเป็นธรรมชาติ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับนูนแบบธรรมชาติลำตัวจะเล็กๆนะครับเล็กลงมา นี่นะครับเล็กๆลงมาเห็นไหมครับมือจะมีความเรียวนะครับเรียวยาวไปถึงนี้แล้วก็จะไม่ยันแขนนะครับจะมีช่องไฟอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีช่องเว้นอยู่ อันนี้ชัดเจนนะครับพิมพ์ พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่องค์นี้นะครับ สวยนะครับ เป็นธรรมชาติ ให้เพื่อนๆจดจำให้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆว่าพุทธลักษณะหรือด้านหลังจะมีความสวยงามอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกพระให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆด้านหลัง พระผงสุพรรณนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านหลังจะเป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับมองลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆแต่ปลายนะครับส่วนบนตรงนี้จะตัดนะครับ ตัดออกนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อนๆซึ่งบางองค์ก็จะมีตัดเป็นห้าเหลี่ยมก็มีนะครับตรงนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่คนตัดนะครับแต่องค์นี้นะครับจะตัดลักษณะสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับแต่มีความสมบูรณ์นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับด้านหลัง ด้านหลังพระผงสุพรรณนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะมีความเรียบนะครับจะไม่มีไม่มีครีบนะครับ องค์พระจะไม่มีครีบปิ้นออกมานะครับ ถ้าใครชอบแบบ ที่มีคีบปิ้นหรือมีรอยมือกดนะครับ ปิ้นปิ้นออกมาก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากันก็พิจารณากันเอาเอง แต่พระที่ทันยุคนะครับ จะมีเนื้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วด้านหลังนะครับ เขาจะเรียบนะครับ เหมือนกับเก็บความเก็บรายละเอียดนะครับ ออกมาจากพิมพ์นะครับ ก็มีการเก็บการตัดที่มีความละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีรอยนิ้วมือเห็นไหมครับ มีรอยนิ้วมือกดนะครับ กดหลังนะครับ เป็นรอยนิ้วมือ นี่นะครับเพื่อนๆ จะเป็นรอยนิ้วมือ ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ทำการสร้างเห็นไหมครับ แล้วจะมีฟิล์มนะครับ ก่อนอื่นเห็นไหมครับ จะมีฟิล์มปกคลุม ผิวขององค์พระ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ จะมีลักษณะผิวนะครับ ผิวขององค์องค์พระหรือมีฟิล์มเคลือบนะครับ แล้วจะมีรอยนิ้วมือนะครับ มารอยนิ้วมือกดเป็นรอยรอยรอยนะครับ แต่ชัดเจนนะครับ เป็นรอยนิ้วมือเห็นเลยนะครับ ชัดเจน เห็นไหมครับ แล้วรอยนิ้วมือนะครับ จะมีเส้นขาดนะครับ เส้นที่กดนะครับ ลักษณะคือการยุบตัวแห้งตัวเห็นไหมครับ นิ้วเส้น รอยนิ้วมือนะครับ จะมีขาดเป็น ช่อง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  คือการ แห้งตัวของเนื้อพระนะครับ เลยทำให้รอยนิ้วมือเส้นนิ้วมือก็ขาดเป็นช่วงๆนะครับ เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ นี่นะครับ รอยนิ้วมือเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วจะมีมวลสารนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ จะมีพวก พวกแร่นะครับ แร่ต่างๆ ผุดนะครับ ผุดบนเนื้อพระเห็นไหมครับ เหมือนกับระเบิดออกมาจากข้างในนะครับ มาสู่ข้างนอกเห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ พวกมวลสารต่างๆนะครับ หรือเป็นแร่พวกเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ หรือจะเรียกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ครับ มีรอยยุบย่นเนื้อประมาณนี้นะครับ แล้วมวลสารหรือแร่ต่างๆนะครับ จะมีปะปายนะครับ ไม่เยอะนะครับ จะไม่ปรากฏเยอะนะครับ จะมีพวกแร่พวกมวลสารต่างๆนะครับ เล็กๆน้อยๆให้เราเห็นนะครับ บ่งบอกถึงความเก่า นี่นะครับเพื่อนๆให้ดูนะครับ ความเก่าขององค์พระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้จดจำเนื้อความเป็นธรรมชาตินะครับ การแห้งตัวนะครับการยุบตัว รอยนิ้วมือนะครับที่ครูบาอาจารย์สร้างไว้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ให้จดจำนะครับ ให้ดูเนื้อกันชัดๆเลยนะครับ ให้ดูเนื้อกันชัดๆนะครับเพื่อนๆและจดจำเนื้อไว้นะครับ เนื้อขององค์พระสุพรรณนะครับ จะออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ความเก่า ได้อายุ มวลสารนะครับ ต่างๆจะผุดขึ้นมา จากข้างในนะครับ ระเบิดมาจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับแล้วจะมี บางอันนะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนสีทองนะครับ เป็นแร่สีเหมือนกับทองนะครับติดอยู่นะครับโผล่ออกมาหนึ่งชิ้นตรงนี้นะครับเป็นธรรมชาติมากนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ การระเบิดตัวการ ยุบตัวของ แร่หรือมวลสารต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับนี่การระเบิดตัวเห็นไหมครับ นี่การระเบิดตัวนะครับ จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแล้วพื้นผิวนะครับเหมือนเป็นผดนะครับ เป็นการระเบิดของมวลสารนะครับ จากข้างใน ออกมาข้างนอกหรือการหดตัวของเนื้อดินนะครับ เนื้อดินตามกาลเวลานะครับจะมีการหดตัว หดตัวหรือแห้งลงนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายก็จะ โผล่ออกมานะครับ แบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับแบบธรรมชาติจะมี ลาดินนะครับหรือนวลดิน ดำๆตรงนี้นะครับ จับปกคลุมของฟิล์มหรือผิวขององค์พระอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ พระองค์นี้จะมีผิวนะครับหรือมีฟิล์มขาวๆปกคลุมใสๆนะครับถ้าเรามองแบบนั้นนะครับมันจะเข้าใจง่ายนะครับและจะมีพวกลานะครับหรือ นวลดินนะครับ จับ จับเป็นธรรมชาตินะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับแล้วแต่จุดแล้วแต่ตำแหน่งที่เขาจะเกิดหรือที่อยู่ในกุนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆตรงนี้สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ และก็การระเบิดการยุบตัวเห็นไหมครับ ผิวนะครับที่สำคัญจะเป็นปุ่ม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 เห็นไหมครับ เป็นปุ่มมากบ้างน้อยบ้างปะปลายตามผิวนะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีตรงนี้มีนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับและจะมีเห็นไหมครับเป็นลาเป็นนวลดิน จับปกคลุมสวยงามนะครับเพื่อนๆองค์นี้สมบูรณ์สมบูรณ์มากๆนะครับ เห็นไหมครับความสมบูรณ์ของ ด้านหลังนะครับสวยงามแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมย้ำเสมอนะครับจะดูพระกุ นะครับที่เป็นเนื้อดินนะครับให้เพื่อนๆมองแบบนี้นะครับเพื่อนๆจดจำเนื้อไว้นะครับ เห็นไหมครับพระผงสุพรรณ เนื้อสวยๆนะครับทันยุค จะแบบนี้นะครับ การแห้งตัวการยุบตัวการระเบิดของมวลสารนะครับ คราบ ต่างๆนะครับจะเป็นธรรมชาติจับมากบ้างน้อยบ้าง นะครับไม่เสมอกันนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆ ก็จะเหมือนกับด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับด้านหน้ากับด้านหลังมีลักษณะเหมือนกันนะครับ เนื้อจะมีการยุบย่นมีคราบ ลาต่างๆนะครับนวลดินจับนะครับ เห็นไหมครับ มีการระเบิดตัวยุบตัว มี คราบต่างๆจับนะครับมากบ้างน้อยบ้างแต่ละจุดไม่เสมอกันนะครับ หน้าอกเป็นธรรมชาตินะครับมีการระเบิดมีการยุบอันนี้มวลสารนะครับผุดโผล่ให้เห็นเห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับเพื่อนๆที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ศึกษานะครับเพื่อนๆก็ลองจดจำเนื้อหา จุดตำหนิต่างๆนะครับความเป็นธรรมชาติ ถ้าไปเจอที่ไหนก็ลองเอาเนื้อหา ที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับในคลิปนี้ก็ลองไปเปรียบเทียบ แล้วท่านจะได้พระดีพระแท้มาครอบครองสุดท้ายนี้ผมต้องขอสวัสดีครับ